Highway News วันนี้มากันที่จังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งที่นี่ถือเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีการค้าการลงทุนผ่านชายแดนไปยังสปป.ลาว มีมูลค่าแต่ละปีมหาศาล อีกทั้งยังเป็นจังหวัดที่มีสนามบินที่มีผู้โดยสารและเที่ยวบินมากที่สุดในภาคอีสาน รวมถึงมีปริมาณจราจรสูงเช่นเดียวกับเมืองใหญ่อื่นๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการรองรับการเจริญเติบโตของเมือง กรมทางหลวงจึงดำเนินการโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองกับถนนวงแหวนรอบเมืองอุดรธานีด้านเหนือ โดยรายละเอียดโครงการประกอบด้วย งานก่อสร้างสะพานยกระดับคู่กันสองสะพาน ข้ามทางแยกทางลอด ขนาดรวมสี่ช่องจราจร ความยาวประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร สะพานลอยคนเดินข้ามสี่แห่ง พร้อมสร้างคันทางใหม่และขยายคันทางเดิม บนทางหลวงหมายเลขสอง และทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหก ระยะทางรวม สามจุดแปดสาม กิโลเมตร นอกจากงานก่อสร้างดังกล่าวแล้ว ไฮไลท์ของโครงการนี้คือ งานสถาปัตยกรรมและประติมากรรม ผนังอุโมงค์ทางลอด ที่สอดรับกับศิลปะวัฒนธรรม วิถีชีวิตของท้องถิ่น ลายขันหมากเบงในผ้าขิด ส่วนเสาสะพานทางข้ามจะนำเอกลักษณ์ไหบ้านเชียงมาใช้เป็นแลนด์มาร์ค เมื่อโครงการนี้แล้วเสร็จจะช่วยแก้ไขปัญหาการจราจรบริเวณจุดตัดดังกล่าว รองรับปริมาณจราจรในอนาคต และสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวของประชาชน เชื่อมโยง สาม จังหวัด คืออุดรธานี หนองคาย และสกลนครครับ